MV เพลงนี้บิ๊กเล่นเองด้วยครับ
โอ้โห ไวมากเลยผมเล่นเองทุก MV เลยอ่ะ
ใบว่าเป็นเพลงที่มีคนมา feat ด้วยครับ
พี่ผมมีเพลง50กว่าเพลง ผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ก็ตอบไปได้ ผมเชื่อ
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเพลงนี้ครับ
ผมรู้
นี่
<laughs> รถไฟบนฟ้า
ยังไม่ถูกสักเพลงเลย
สุดที่รัก
มั่นใจ
ไม่
<laughs>
จริงก็ยังไม่รู้ พี่เหมือนมาฆ่าผมอะ นี่เป็นรายการแรกเลยที่ผมแบบเละขนาดเนี้ย สวัสดีครับ Billboard Thailand ตอนนี้อยู่กับ D GERRARD นะครับ ในรายการ Snap Quiz
อยากจะมีแฟนแล้ว มันโสดมาตั้งนาน แต่คุยฉันยังไม่กล้าจีบ ใครก็ไม่เก่ง
ในเนื้อเพลงรัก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 มีคำว่ารักทั้งหมดกี่คำ เมื่อกี้ผมอ่านไป7คำ แสดงว่ามี7รักครับผม
แล้วถ้าในเนื้อเพลงจริงอ่ะ
เพลงนี้นะครับมันมีคำว่ารักนะครับที่ร้องอยู่ในเพลงนะฮะมีครั้งแรกก็คือตอนเปิดเพลงมาเลยนะครับก็คือ7แล้วก็มีต่อมาอีก7ครับผมแล้วก็จะเป็นอันนี้ก็เป็น7 1 7 7 2 4 3 7 7 4 28 28 ครั้งครับผม
เอ้ย
พูดคำว่าฉันรักคุณ3ภาษาครับผมภาษาไทยครับฉันรักคุณครับผม I love you
สาม
ภาษาญี่ปุ่นนะครับ ไอชิเตรุ คุณคิดว่าที่ตอนนี้คุณยังโสดเพราะอะไร ผมคิดว่าเป็นเพราะว่าความเข้าใจของผู้คนครับคิดว่าผมมีแฟนแล้วครับก็เลยทำให้ผมยังโสดอยู่ครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าจะเป็นคิดว่าพี่บิ๊กน่าจะมีคนเข้ามาหาเยอะอะไรเงี้ยครับผมก็เลยทำให้คนไม่กล้าเข้ามาพูดคุยกับผมครับ
แต่ตอนนี้ยืนยันว่า
โสดครับผมสิ่งของหรือสัตว์ที่คุณกลัวที่สุดน่าจะกลัวตะขาบครับผมรู้สึกว่ามันเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างคือมันมีพิษใช่ไหมครับแล้วมันก็เร็วด้วยครับแล้วมันก็ เดาทิศทางยากครับผมคุณคิดว่าไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันครับผม
อืม
ผมคิดว่าไก่ครับผมเพราะว่ามันน่าจะเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ร้องแรปหนึ่งท่อนเพื่อแสดงความรู้สึกตอนนี้โย่ตอนนี้ก็อยู่กับดีเจลาดหลายๆคนอาจจะมองผมเป็นตัวประหลาดแต่อยากจะบอกคำพูดคำจาผมคล้ายกับนักปราชญ์ความรู้สึกตอนนี้ก็ดีเพราะอยู่กับดีเจอราดครับผม
โอเค
ระหว่างผมสีธรรมชาติกับย้อมสีอันไหนเซ็กซี่อันไหนเซ็กซี่กว่ากันผมบอกว่าไม่ว่าจะทรงไหนก็เซ็กซี่ครับผมมันอยู่ที่คนนะพี่ว่าคนเราแบบมี swag แบบไหนพี่ถ้าเขามีความเซ็กซี่อยู่แล้วจะทำผมทรงไหนสีอะไรก็เซ็กซี่ได้ แต่ส่วนตัวชอบที่จะย้อมผมครับผมระหว่างผายลมดังๆตอนอยู่กับเพื่อนหรือหัวเราะเสียงดังตอนเดทกับสาวจะเลือกอะไรโหผมต้องเลือกหัวเราะอยู่แล้วครับ
ไอ้
เพราะผมชอบฮาครับสิ่งที่จะยอมเสียเวลารอคือของผมมองด้วยความจำเป็นอะถ้ามันจำเป็นต้องรอสมมติผมหิวมากเลยผมจะไปเร่งเชฟบอกว่าพี่ทำเร็วๆก็ไม่ได้อะเพราะอาหารที่เขาทำมามันก็มีผลต่อการกินของเราอะ
เนื้อคู่ล่ะคะรอได้ไหมคะ
ก็รอได้ครับผมแต่ว่าก็แค่ต้องบอกหรือรีมายให้คนรู้ว่าผมโสดนะแต่จะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ได้อยากบอกอะไรกับตัวเองใน10
เอาโอเค
ปีข้างหน้าก็อาจจะถามเขาอะครับว่าผมยังเจ๋งอยู่ไหม ผมทำตอนนี้ได้โอเคใช่ไหมถ้ามันจะมีตรงไหนที่ผม แบบหลอยถ้วยหรือเปล่าระหว่างโดนจีบหรือจีบก่อนชอบแบบไหนมากกว่ากัน ผมชอบโดนจีบก่อนแล้วผมก็ค่อยจีบเขาคือผมอยากให้เขาเปิดมาก่อนอะแล้วผมจะใส่ยับเลย คือเหมือนฟีลแบบว่าคุณชอบผมใช่ไหมคุณจีบผมมาพอผมรู้แล้วว่าคุณจีบผมอะผมจะจีบคุณจงอ่านประโยคต่อไปนี้แบบเร็วๆตาตี่ไต่ต้นตาลตาตี่ตกตาลตอตาลตำตูดตาตี่ตกต้นตาลตอตาลตำตูดตายใต้ต้นตาลครับผม
อ่านขอเร็วกว่านี้ได้ไหม
ได้ครับผมตาตี่ไต่ต้นตาลตาตี่ตกตาลตอตาลตำตูดตาตี่ตกต้นตาลตอตาลตำตูดตายใต้ต้นตาลครับผม คุณคงไม่ได้สังเกตว่าเอ็นดูคุณสุดหัวใจ ครับผม
ให้ขายของ
ขอบคุณครับรู้สึกมั่นใจในตัวเองที่สุดตอนไหนครับผมไม่ได้มั่นใจในตัวเองผมเชื่อในพระเจ้าใช่ไหมครับผมมั่นใจในพระเจ้าที่อยู่ในตัวผมว่าเขาจะช่วยผมมากกว่าการมั่นใจในตัวเองเพราะถ้าผมมั่นใจในตัวเองมันจะกลายเป็นอัตตา ที่คิดว่าเราเจ๋งเราต้องอย่าคิดว่าเราเจ๋งแต่ว่าคนที่อยู่ในเราเจ๋งใช่อะไรประมาณนี้ครับผม สิ่งแรกที่ทำหลังจากตื่นนอนเมื่อเช้านี้สิ่งแรกที่ทำแล้วผมก็จะตื่นขึ้นมาแล้วก็พูดกับตัวเองครับว่าขอบคุณที่เรายังหายใจอยู่
เฉพาะวันนี้เมื่อเช้านี้หรือทุกวัน
ทุกวันครับผมจะขอบคุณพระเยซูขอบคุณพระเจ้าว่า ขอบคุณที่ยังให้โอกาสผมได้มีชีวิตในวันนี้เพื่อที่จะได้สร้างสรรค์อะไรบางอย่างหรือว่าผมจะขอบคุณที่เราแบบว่าได้ตื่นขึ้นมาคำพูดติดปาก ไม่จำเป็นนะผมพูดในสถานการณ์ไหนก็ได้ครับที่เห็นว่ามันจำเป็นหรือไม่จำเป็นอย่างเช่นมาถ่ายรายการนี้จำเป็นหรือว่าแบบว่ากินเมื่อกี้
ไม่ได้
ใช่หรือว่าเมื่อกี้พี่ถามว่ากินข้าวก่อนไหมอะไรเงี้ย ผมก็จะคิดในใจแล้วว่าจริงๆยังไม่จำเป็นเพราะผมกินตอนบ่ายได้อะไรเงี้ยครับผมก็จะดูความจำเป็นกับไม่จำเป็นเป็นหลักเลย โหพี่ นี่มันเบอร์ขนาดนี้เลยอ่ะ คือเป็น MV เพลงผมเหรอ
ใช่นี่คือเพลงของบิ๊กนะ
Mood and Tone เนี่ยเท่าที่ผมเห็นตอนเนี้ยมันมีสีฟ้า สีน้ำเงินอะแค่นี้เลยอะแล้วอะไรก็ไม่รู้แล้วอะคือมันเบลอมากเลยดูดิดูพี่เขาแกล้งผม
มีใบ้ให้บิ๊กไหมคะ
มีใบ้ปะ
MV เพลงนี้บิ๊กเล่นเองด้วยครับ
โอ้ ใบ้มากเลยผมเล่นเองทุก MV เลยอ่ะ
เพลง MV เพลงไหนที่แบบ mood and tone แบบไปโทนฟ้าๆเลย
มันมีฮะแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่ามันคือ Atlantis ครับ
เว้ย
ใช่เหรอ
ตั้งแต่เพลงแรกเลย
ถูกเหรอคะ
ผิด
นั่นน่ะดิผมนึกว่าพี่จะมาง่ายๆกัน ตอบมั่วเลยแล้วนักวิทย์อะ
เว้ย ยังไม่ใช่ครับ
เอาผมยอมแล้ว อะไรอ่ะโอ้โห พี่มันไม่เหมือนกันเลย มันไม่เหมือนกับไอ้รูปที่พี่ให้ดูเลยโอ้โห
เห็นสิ่งนี้ไหมคะใน
พี่ฆ่าผมเถอะ เฮ้ย
เฮ้ย
อันนี้เป็นเงาอ่ะ
เออมาถูกทาง
อ่ามาถูกทางมาถูกทาง
อันนี้คุ้นอ่ะโหยากอยู่ดีอ่ะ
แต่บอกคุณนะ
ไปว่าเป็นเพลงที่มีคนมา feat ด้วยครับ
พี่ผมมีเพลง50กว่าเพลง คำมั่นนะ
ยังไม่ใช่
คนฟิตอยู่ค่ายเดียวกับผมเหรอ
ไม่ใช่
ผมเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ก็ตอบไปได้ ผมเชื่อ อ๋อ Festival โอเคโหพี่อะเล่นยากมากอะ อะไรวะนี่
ไปว่าเป็นปลั๊กไฟครับสวิตช์ไฟ
Luxury
ทำไมถึงคิดว่าเป็นเพลงนี้ครับ
ผมรู้
นี่
เก่งมาแล้ว
เห็นนะ Luxury เอาใบมาเลยมาเลยใบมาเลย
ไปก่อนเลย
ไปต้องไปก่อน
ไปก่อนเลยเพลงนี้ยอดวิวเยอะมากครับ
โอ้อะไรเนี่ย
เด้อ
เป็นคำใบ้ที่ไม่อยากใบ้
แสดงว่าเกิน100 ล้านมันเหมือนแบบกล้องส่องจุลทรรศน์แล้วเห็นพวกเชื้อโรคอะแบบอะมีบาอะไรเงี้ย
ใบ้ว่าเป็นซีนที่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตอะครับ
กาแล็กซี่ โอเค พี่แบบค่ามากอะคิวมากแต่ดีนะนานๆทีเจอเกมยาก
พี่บิ๊กรู้เปล่าว่าถ้าพี่บิ๊กตอบถูกพี่บิ๊กก็โดนหักตังค์
ๆเอาจริงเหรอ ถึงว่ามาสักโหดเลย แค่นี้เหรอ พี่รีวายป่ะ
ใช่ครับเป็น reverb เสียงเข้าไป
เขาฟังอีกทีครับ แล้วมันน้อยด้วยดิถ้าได้2 วิ 3 วิเงี้ย
ไม่ว่ามีสองเพลง
มี2เพลงแต่พี่แบบให้ผมฟังวิเดียว แล้วทั้ง2เพลงมันอยู่ที่เดียวกันไหม
ทั้งสองเพลงซ้อนกันอยู่ครับ
อ๋อจริงเหรอ พี่ผมขอมากกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ลากให้น้องหน่อย
ลากลาก
นี่ Luxury นะขอไฟที รถไฟฟ้าเหรอ
ยังไม่ถูกสักเพลงเลย
เหมือนเอาผมมานั่งทรมานเลย
ฟังแบบยิ่งกว่าเดิม
อะไร
ช่วยได้ไหม
ให้ฟังทีละเพลงครับ
ขนาด ทีละเพลง
มีหนึ่งเพลงที่มีคนคิดเปิด YouTube สไลด์ดูเพลงเลยก็ได้นะ
ได้เหรอ เปิดมาอยู่ เอียด ใช่เฮ้เย่ แล้วมันก็ติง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 มันจะไอ้นี่แล้ว เฮ้เย่ดีเจลาอะไรสักอย่าง ใช่ใช่ พี่เอามาหัวมา
ถูกไหมฮะ
ถูก
เพลงหนึ่งอะไรอีกเพลงหนึ่ง
ไม่ว่ามันเป็นต้นเพลง
จีบไม่เก่ง
อย่าปั่น
โอ้ผมดูจากเมโลดี้
ใช่ครับ
เออเพราะว่า แบบมันรีวายถูกป่ะแสดงว่าต้องเอาเมโลดี้มากลับอีกทีนึง
มีความรักทั้งทีต้องเบรกเอียดสถานการณ์ไม่ค่อยจะดีแววตาเธอเย็นเจี๊ยบเธอดูเนียบมาแบบพับเพียบ
อยากจะมีแฟนแล้วมันโสดมาตั้งนานแต่คุยฉันยังไม่กล้าจีบใครก็ไม่เก่ง
อันนี้แบบวุ่นวายมาก ขออีกที กาแล็กซี่
ตึงๆด้วยแต่ยังไม่ใช่ครับ
เขาฟังอีกที มีบ้างไหม
MV ผมไม่ใช่ผมดำ
สุดที่รัก
มั่นใจ
ไม่
ถูกครับ
เอ้ย
อย่าเรียกฉันว่าสุดที่รักเพราะเธอไม่ได้รักฉันที่สุดทุกครั้งที่ต้องได้ยินทนฟังแทบจะไม่ไหว
เวทมนต์ ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออจบ
ถ้ามีเวทมนต์อยากจะขอให้ตัวฉัน ลืมว่าชื่ออะไรและลืมว่าเคยมีใจให้เธอลืม
รู้อยู่
ไม่
ฮะ ไม่ใช่ได้ไงขออีกทีครับ กองวินเทจ เอาร้องมาอีกคำได้ปะ
ไป มาแล้วนะมาแล้วนะ มาแล้วนะ
จริงๆยังไม่รู้ เพลงแบบอารมณ์แรงรุนแรงปะ
ไม่แรงครับ
ยากมากพี่เข้า Google ได้ไหมพิมพ์รายชื่อเพลงดีเจอราร์ด
อันนี้เพลงสุดท้าย
ใช่
ดีแล้วพี่ รถไฟฟ้า
ใช่ครับ
เอ อ เดือดจริง พี่เหมือนมาฆ่าผมอะ นี่เป็นรายการแรกเลยที่ผมแบบเละขนาดเนี้ย
อาจจะยังไม่ get ก็ please don't walk away จะพาไปเมลก็ way ที่มันท้องทะเลซึ่งมันประกอบไปด้วยหมู่ดาวเลว R S ระยิบระยับแต่เป็นประกายอยู่ปลายอาณาเขต
ผมดีเจอราร์ดก็อยากจะขอฝากผลงานของผมด้วยนะครับ ทั้งที่ผ่านมาและผลงานใหม่นะครับ ผมจีบไม่เก่งครับผมฝากไว้ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ ลองไปฟังดูนะครับ ว่าชอบกันหรือเปล่านะครับ ส่วนช่องทางการติดตามนะครับผมถ้าเกิดว่าอยากจะดูมิวสิกวิดีโอนะครับ พร้อมฟังเพลงไปด้วยเนี่ยสามารถไปดูได้ในช่อง D GERRARD Official นะครับผมส่วน เพลงเนี่ยสามารถฟังได้ในสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเพลงไหนก็ตามของ D GERRARD ครับผม